มาทันขบวนตองเจ็ดพอดี วันนี้ขบวนตองเจ็ดมีรถจักรพ่วงท้ายด้วย ทราบว่าลีขบวนสี่แปดเก้าที่ชุมทางบ้านทุ่งโพ ตอนนี้อยู่ที่จุดตัดใต้มะลวนกำลังจะผ่านแล้วครับ สั้นจริงๆด้วยขบวนตองเจ็ดวันนี้ สี่สี่หนึ่งสามครับเป็นรถจักรทำการพ่วงท้าย ค่อยๆคลานมาเรื่อยๆครับขบวนตองเจ็ด ขบวนสี่แปดเก้าเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วครับ อยู่ไม่แบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ รีบไปไหนนะ วิ่งเข้าสู่สายรองสายคีรัตนิคม โดยมีขบวนตองเจ็ด รออยู่ ได้รับสัญญาณอนุญาตแล้วครับขบวนตองเจ็ด ดีเซนสี่ห้าสามสี่ทำการ สี่สี่หนึ่งสามพ่วงท้าย ผ่านจุดตัดอบตทุ่งโพไปแล้วครับอบตพุนพินครับขออภัย เราไปเจอที่สถานีตอนนี้ขบวนตองเจ็ดถึงสถานีสุราษฎร์ธานี จอดอยู่ในทางที่สี่ เพื่อทำการ ตัดรถจักรดีเซนสี่สี่หนึ่งสาม ที่ฝากมาท้ายขบวนนะวันนี้ตัดที่สถานีสุราษฎร์ธานี ริ้วขบวนตองเจ็ดครับมีรถจักร อี เอ สี่ห้าสามสี่ รถคอนภาระ รถทำการพนักงานรถบชส แล้วก็มีรถจักรดีเซนพ่วงท้าย มีอยู่แค่นี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ขบวนสี่สี่แปดรถท้องถิ่นจากสุไหงโกลก ปลายทางสุราษฎร์ธานี กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เยสี่ห้าห้าเจ็ดครับ เกือบเขียวล้วนทั้งริ้วเลย มี เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เมื่อขบวนสี่สี่แปดเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้ว ขบวนตองเจ็ด ชุมทางบางซื่อชุมทางหาดใหญ่ ออกเดินทางกันต่อครับ เหลือแค่นี้ครับขบวนตองเจ็ด ไปเรียบร้อย เอาซ่อม สี่สี่หนึ่งสาม ไปทำขบวน เจ็ดแปดเก้า ที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ปลดจากริ้วตองเจ็ดปั๊บ ออกไปทำงานเลยครับ ขบวนต่อไปที่เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นขบวนรถสินค้าที่ เจ็ด เก้าศูนย์ จากชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางชุมทางบ้านทุ่งโพ เอาซ่อม สี่สามศูนย์ห้า ครับขบวน เจ็ดเก้าศูนย์ มาครับ ขบวน เจ็ดแปดเก้า กำลังผ่านสะพานจุลจอมเกล้า พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าพอดี สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พอหอมปากหอมคอครับ คลิปวิดีโอก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องตามารถไฟ Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของช่องครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ